นั่นพี่นีนี่ปะที่ดังๆใน TikTok อ่ะ
เออใช่ใช่
ไปขอถ่ายรูปกันไหม
เออ สวยมากเลยอ่ะตัวที่สวยกว่าในรูปอีก
พี่คะใช่พี่นีนี่หรือเปล่าคะใช่ค่ะขอถ่ายรูปได้ไหมคะพอดีเป็นแฟนคลับค่ะค่ะได้ค่ะ
ตัวจริงน่ารักมากเลยค่ะ
หนึ่งสองสาม เอาบูมด้วยไหมบูมด้วยบูมด้วยอ่ะบูมด้วย
ขอบคุณนะคะ ติดตามอีกนะคะ
ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวยมาก
เออเบื่อจังเลยอ่านหนังสือนานแล้วไลฟ์ดีกว่า สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวสกินแคร์ตามที่ทุกคนได้ขอมานะคะอ่าลิปอันนี้ก็คือเป็นลิปที่แบบว่าใช้ดีมาก คือส่วนใหญ่ก็จะมีประมาณนี้จะแบบไม่ได้แต่งอะไรมากนะคะทุกคนใครที่แบบอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็คือสามารถคอมเมนต์มาได้เลย
เรียบร้อยละช่องทางหาเงิน โพสต์ขายเลยดีกว่า ซูมเข้าไว้ สองแปดเก้าส่งฟรีไปเลย เรียบร้อยละ เจอกู
นี่นี่แกเห็นเพจนี้ยังอ่ะที่พี่นีนี่เขาขายของอ่ะ
เฮ้ยพี่นีนี่จริงด้วย
ใช่เขาใช้ลิปนี่ด้วย ดูปากเขาแบบฉ่ำมาก
เฮ้ยฉันอยากใช้ตามอ่ะเอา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 
สั่งเลยปะเดี๋ยวเดี๋ยวมึงหาเขาก่อนเอาเลยเอาเลยสวัสดีค่ะ
สั่งเลยสั่งเลยฉันเอาเมดิเฮลสีชมพู
โอเค แล้วก็ฉันอยากได้อ่าลิปอันเมื่อกี้อะสีชมพูนั่นอินทูอีเออ เดี๋ยวเราพี่เขาตอบก่อน
โอเคโอเค แกฉันโอนเงินแล้วนะแต่ทำไมชื่อบัญชีแปลกๆจัง
เออใช่ที่ใช่ชอบพี่นีนี่หรือเปล่าอ่ะ
อาจจะเป็นบัญชีผู้จัดการหรือเปล่า
อืมน่าจะเนาะเพราะพี่เขาก็ดังอยู่
เหรอ
เออเดี๋ยว
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็พบกับเราอีกเช่นเคยนะ สั่งของกับพี่มาแล้วนะคะคนเดียวที่ทำไมยังไม่ส่งของคะ อืมเราไม่ได้เป็นคนขายของนะคะทุกคน อันนี้สั่งกับใครเอ่ย สั่งในเพจ เพจชื่อว่าอะไรเหรอคะ เพจนี้นี่สารพัดของกุ๊กกิ๊กเราไม่มีเพจนะคะทุกคน เราไม่ได้เป็นคนขายของนะคะทุกคนเราเป็นแค่คนรับรีวิวเฉยๆนะรูปก็เป็นรูปพี่ แสดงว่าเขาน่าจะเอารูปพี่ไปใช้นะคะ ยังไงรบกวนคุณนินโซนันอะไรสักอย่างหนึงนะคะ ช่วยส่งหลักฐานมาให้ทางเราได้นะคะ ดี เอ็ม มาหลังไมค์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวนี้จะเข้าไปตอบนะคะ เพราะว่าน่าจะมีหลายคนเลยที่โดนโกงนะคะ น่าจะโดนแอบอ้างค่ะทุกคน เดี๋ยวจะเข้าไปดูตอบ ดี เอ็ม นะคะ ขออนุญาตก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ
ฮัลโหลอีฟ
ฮัลโหลว่าไง
แกเห็นที่พี่นี่นี่ออกมาโพสต์หรือยังว่าพี่แกไม่ได้ขายของอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่เราเห็นแล้ว
ฉันว่าเราโดนมิจฉาชีพหลอกแน่เลยอ่ะเขาน่าจะเอารูปกับชื่อพี่นีนี่ไปใช้ เราไปแจ้งความดีกว่าวะ
แจ้งความเลยเดี๋ยวเรื่องมันจะลามปามไปถึงคนอื่น คนอื่นก็จะได้รับความเสียหายไปด้วย
เออเออได้เจอกันเจอกัน
สวัสดีค่ะ ปวช ค่ะ มีอะไรให้ช่วยไหมคะ โดนโกงเหรอคะ งั้นรบกวนส่งหลักฐานมาทางแชทนะคะ เดี๋ยวจะตรวจสอบให้ค่ะ และจะติดต่อกลับไปนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่น่าเลยอ่ะ ไม่น่ามักง่ายเลย